เฮ้ยเดินยังไงไม่ดูรถเลยวะ
ผมขอโทษครับพี่
เฮ้ย เป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรครับพี่
เออ คราวหน้าคราวหลังก็ระวังด้วยล่ะ แถวเนี้ยรถมันเยอะ
ครับพี่ตั๊ด
ฟ้า มานี่หน่อย
ครับเจ๊
ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ฝากด้วยนะครับ เจ๊เรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดือนนี้นายทำงานได้ดีมากเลยนะ ไม่ขาดไม่ลา ฉันเลยอยากจะให้โบนัสนาย ห้าพัน บาท
ขอบคุณครับเจ๊
และอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ เพราะฉันไม่ได้ให้โบนัสแบบนี้กับทุกคน
ได้ครับ ผมเข้าใจครับ
ดี งั้นกลับไปทำงานได้ละ แล้วก็เรียกตัดมาให้ฉันด้วย
ได้ครับเจ๊ พี่ตั๊ดครับ เจ๊เรียกครับ
เป็นไงวะ โดนเจ๊ด่าเหรอ
เปล่าครับ เจ๊แค่เรียกเข้าไปคุยเฉย
คุยเรื่องอะไรอ่ะ
ๆ ก็เรื่องทั่วไปนะพี่ ถ้าพี่อยากรู้ก็ไปคุยเองเถอะ
อะไรของแกวะไอ้ฝ่า ครับเจ๊
เดือนนี้นายทำงานได้ดีมากเลยนะ ไม่ขาดไม่ลา นี่โบนัสนายหนึ่งหมื่นบาท
ขอบคุณมากครับเจ๊ ขอบคุณนะครับ
อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครล่ะ เพราะฉันไม่ได้ให้โบนัสกับทุกคน เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออ แล้วเด็กใหม่เป็นยังไงบ้าง ฟ้าน่ะ
ฝ้าเหรอครับ เขาก็ดีนะครับ ขยันดี ทำงานก็ไม่มีปัญหาครับ
ยังไงก็ฝากจัดการด้วยนะ ไป ไปทำงานได้ละ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับเจ๊ ให้ฟ้า
ครับพี่
เมื่อกี้เจ๊ให้โบนัสแกเท่าไหร่
เออคือ
ทำไมวะ แค่นี้บอกกันไม่ได้เหรอ พี่ก็ได้เหมือนกัน
แต่เจ๊เขาบอกว่าห้ามบอกคนอื่นนะครับ
เฮ้ย นี่แกเห็นพี่เป็นคนอื่นตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ลืมไปแล้วเหรอ ว่าที่แกทำงานที่นี่ได้เพราะใคร
ผมได้ห้าพันครับ
ฮะ ห้าพันได้ไงอ่ะ แกรู้ไหม คนอื่นเขาได้หมื่นห้า เนี่ย เจ๊ฝากมาให้แกอีกหนึ่งหมื่น เอาไป
จริงเหรอครับพี่
ก็เจงดิ แล้วเนี่ย เงินเก็บพี่เอง พี่ให้แกยืมก่อน
พี่ให้ผมยืมทำไมเหรอครับ
เอาไปเถอะนะ แม่แกป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอ รีบเอาเงินนี้ไปรักษาแม่ก่อน ไม่มีเมื่อไหร่อ่ะค่อยเอามาคืนพี่
ฮัลโหลหวาน แม่เป็นยังไงบ้างอะ แล้วหมอว่ายังไงบ้าง
หมอบอกว่าอาการแม่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอะอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลอีกหลายคืนเลย
ยังไงพี่ฝากหวานดูแลแม่ด้วยนะ และหวานก็ดูแลตัวเองด้วย ถ้าเงินเดือนพี่ออกเมื่อไหร่อ่ะ พี่จะรีบโอนค่ารักษาไปให้หวานเลยนะ
จริงๆเรื่องเนี้ย พี่รู้มาสักพักแล้ว เงินนี้เอาไปรักษาแม่นะ
พี่ตั๊ด ผมไม่รู้จะตอบแทนพี่ยังไงดีอ่ะ ขอบคุณพี่มากๆนะครับ
เฮ้ยไม่เป็นไร อย่าคิดมาก เงินนะมันมีทุกที่ เราหาใหม่ได้ตลอดอยู่แล้ว แต่แม่ เรามีแค่คนเดียวนะ หาใหม่ไม่ได้แล้ว เงินเนี้ยก็เอาไปใช้ก่อน ถ้าไม่พอก็มาบอกพี่ เดี๋ยวพี่ไปคุยกับเจให้ เฮ้ย ไม่ต้องร้อง
ขอบคุณมากๆนะครับพี่ ขอบคุณจริงๆครับ
ไม่เป็นไร เรามาคนบ้านเดียวกัน ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว